โยโยโยบายมังตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางครับ เจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาห้าทุ่มครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ทีมบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับวูฟเนี่ยมีแค่แต้มเดียวจากการเสมอหนึ่งแพ้สี่เกมล่าสุด บุกแพ้แอสตันวิลล่ามาหนึ่งต่อสามนะครับแกรี่โอเนลยังหมดสิทธิ์ใช้งานบูบาก้าตาเร่กับซาซาคาลาสิตนะครับตัวหลักประตูแซมจอห์นสโตนครับเกมรับก็มัสคิวรากับเครกดอลสันตรงกลางเนี่ยเจ้าโกเมสอังเดรมาริโอเลมีน่านะครับแนวรุกก็นำโดยยาเกนลาเซนกับมาเตอุสคุนย่าครับในขณะที่ลิเวอร์พูลสิบสอง แต้มจากการชนะสี่แพ้หนึ่งเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านถล่มบอร์นมัธสามต่อศูนย์นะครับกลางสัปดาห์เล่นคาราบาวครับก็พักผู้เล่นยกชุดเลยนะครับในเกมเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมมาห้าประตูต่อหนึ่งคือมานี้อาร์เนอร์สล็อตต้องเช็คในรายของอลีซงนะครับถ้าลงไม่ได้ก็จะเป็นเคเลเฮอร์เป็นประตูต่อเนื่องจากกลางสัปดาห์นะครับส่วนที่เหลือชุดใหญ่จะกลับมาหมดนะครับเทรนต์ทางขวาซ้ายแอนดูโรเบอร์สันคู่เซนเตอร์โกนาเต้กับฟันไดนะครับตรงกลางลิซิตแม็กอลิสเตอร์กลาเวนแบกโซบอสไลแนวรุกโมฮัมเหม็ดซาร่าหลุยดีอาร์สกองหน้าเนี่ยเลือกเอาเลยครับจะเอาโชต้าหรือว่านูนเยสนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลชนะไปกลับในบ้าน สองศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ สามหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมลิเวอร์พูลบุกมาเป็นต่อนะครับวูฟเนี่ยแพ้มาสามนัดติดต่อกันทุกรายการอยู่ในช่วงฟอร์มแย่นะครับส่วนลิเวอร์พูลหลังจากแพ้คาบ้านให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ดูเหมือนว่าเนสล็อตจะปลุกทีมกลับมาเลยนะครับไหนจะมีโคดี้กักโปเป็นตัวเลือกที่ฟอร์มดีด้วยนะครับในช่วงนี้แน่นอนก่อนเกมลิเวอร์พูลบุกมาเป็นต่อพี่เจนมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับจะเล่นเหย้าหรือเยือนลิเวอร์พูลเล่นเหมือนเดิมนะครับจะบุกมาชนะวูฟแน่การันตีหนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองนะครับให้เชียร์หงแดงลิเวอร์พูลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย